ชีวิตหมอลำมันช่างกลับทำลำบาก จังแม่นมันยากสวมหน้ากากเป็นตัวละครท่องกลอนหมอลำบางเทือกะลมลงนอน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับรัตนศิลป์ตาเทราชผมหนึ่งสุรชาติหานสุรินะครับพร้อมทั้ง หมอแคนใหม่นะครับน้องแชมป์นะครับฝากไว้พระเอกหมอแคนพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ มื้อนี้แดดลมล่มตกขี้นอดพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าจังพอกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อพอดีมีโอกาสเขียน ล่ำลองขึ้นมาอยากนำเสนอพี่น้องฟังพอเป็นสังเขปนะครับขออนุญาตจับหนังสือเด้อพี่น้องเพราะว่าแต่งก่อนล่ำก่อนนี่แต่งตอนเศร้านะครับผมอยากล่ำให้พี่น้องฟังก่อน เอ่อถ้าผิดพลาดประการไหนขอประทานอภัยไว้ด้วยเนี่ยนะครับ อ้าวม้วนๆครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ละน้อ ล่ำมาถึงตอนนี้พอดีใกล้สว่างเหลียวเบื้องท้องฟ้าสางไก่กระโจกเกกจนคนเท่ากะตื่นมา หลานผู้ลำก็มีงานอยู่หน้าถึงพองว่าเป็นงานไก่ พ่อแม่เอ้ยเหตุจังได้บ่เป็นละสิสั่งลาเด้อไล่ลาง ทางบ่ลำอิดหิวหอนหิวนอนเอ้ยบ่ได้นั่งคือกันกับคนฟังนั่งมาหอดมือเศร้าไทยเจ้ากะบ่นอนสาธุถอนขอลาก่อนดาวสาร พวกลูกหลานขอลาเด้อขอลา เด้อให้อยู่ดีเด้อไทยเจ้า บุญของเฮาทำวันนี้บริสุทธิ์ใจดีบ่มีแป้วบ่มีด่างเฮ็ดกันไปตามทางพุทธองค์เพิ่นสั่งไว้ใจเจ้าจังแม่นงาม อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเป็นหนทางข้ามย่านน้ำตามไตไปสวรรค์ อันเป็นทางพุทโธสอนบอนที่ไปถึงเมืองป่ามีศรัทธาทำบุญสร้างเป็นหนทางเจ้าเที่ยวไต ภาษาทะมีใจเป็นกุศลแก่กาศรัทธาแท้พ่อแม่เฮา พวกผู้เจ้าจิตแจ่มบริสุทธิ์ดีเด้สมก็เป็นชาวพุทธแต่งท่านมาดีใด ใจกะนักจิตกะแน่นแสนทำดีพวกเจ้าก็คนกะบ่ขี้ลายหามัวว่าก่อกวน พวกผู้เฒ่ากะสมเป็นผู้เฒ่าบ่เว้าดาซาลาน มีแต่กินกับทานหวานบุญลงคือกาคนกะมาโฮมกันพร้อมเต็มเฮือนจนล้นดังภาษาทะทานังมาโฮมเมียดซอยเจ้าเอาบุญพร้อมผองแต่งทาน พวกพี่น้องหลายหมู่บ้านมาห่วมโมทนามีศรัทธาภาษาทะห่วมกันขยันซ้ำมาฟังลำคืนนี้แสนดีเด้ ฮอดสว่างถึงสนุกถึงอยู่ทางฟังลำจนสอดแจงไทยเจ้าบ่ห่วงนอน เหลือแนวเดียวมื้อนเศร้าแม่นแห่ไปถวายก็เป็นเศษพิธีเฮา แต่งบุญในปางนี้ก็พอดีกับมันแจ้งผมเศร้าลำแล้วสิสั่งอายุเดอวันนังสุขังเด้อพละด้วยอวยพรให้ ท่านผู้ชมสมควรแล้วสิสั่งลาเด้อละแฟนโอ้โอ้โอ้ยโอ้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  โอ้ยละนาง นี่ละพ่อแม่เอ๋ยขอให้พ่อแม่เจ้าเหินนางอันตรายกายและใจให้มีสุขทั่วกันเด้อไทยเจ้ามีความสุขจนถึงเฒ่ายืนยาวจนนอดแก่พวกคุณพ่อคุณแม่มีความสุขทุกตัวนาเหลืองล้วนอยู่ทั่วกัน พวกพี่น้องอยู่บ้านนี้ทั้งพ่อแม่อยู่บ้านนั่นไทยบ้านอื่นในมาโฮมผมขออวยพรถึงสู่คนในวันนี้สามัคคีกันเด้อเจ้าเอาใจกันไว้แน่พวกคุณพ่อคุณแม่ทั้งเต่าแก่สอนลูกบ้านหลานหลาอย่าลืนของอยู่น้ำกันพวกพี่น้องต้องอยู่โดยสันติถือเอาหลักสามัคคี เพิ่งกันไปเด้อไทยเจ้าให้บูชาคุณผู้เฒ่าของเฮาเอ้ยผู้เกิดก่อนพวกลูกหลานคนหนุ่มหน่อยลุ้นลาอย่าฝ่าฝืน ไปผู้คิดตื่นตื่นขั้นลืนโบราณนี้วัฒนธรรมศีลธรรมเฮามี เหตุข้องบ่เหลือข้าง เมืองไทยเฮากะสิเป็นเมืองห้างศีลธรรมจางซาติเนา เหตุแต่โกของแต่เขาทำเจ้ายาสิวางพวกหมู่เจ้าให้พากันซอยสร้างท้องถิ่นในมันดี สุขะสังคัสสะสามัคคี จือไปให้มันใด ใจมีศีลธรรมมันอันตรายก็สิห่างศีลธรรมจางของเหตุเขาเอาเสื่อมสิอยู่ใส เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ได้พวกภัยประชาชนเป็นเพราะสามสถาบันมีเป็นแก่นธรรมพาคำทำเอามีฟังแน่นแดนดินเฮา บ่ได้เงียง เฮาได้ยังเป็นเมืองเอกราชศาสตร์ตั้งยังได้อยู่ต่อมา รัฐบาลประชาชนไฟฟ้าพากันอยู่สันติสุขทุกคนสามัคคีถือสุจริตธรรม มีศีลธรรมกันหนักแน่นแดนดินเฮา ก็สิห่วง ไทยมีชื่อเสียงสูงกรุงสยามซาตึงตึง ถึงทำแล้ว แม่ละเจริญเด้อคนไทยโอ้ โอ้ยโอ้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 ยละนาง จบแล้วครับล่ำลองเด้อพี่น้องเอ่อมวลบุมวลกะพินิจพิจารณาซอยลูกซอยหลานกันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนึ่งสุรชาติหานสุรินี่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องบ๊ายบาย